ยืนหนึ่งไม่ไหว มือที่ 3 พร้อมเลิกแล้วค่ะ ส่วนสาวคนสนิทที่พร้อมเลิกกับหนุ่มกะลา เคลียร์ดราม่าหล่อเลื่อนลูกสาวจูน เป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องหลังที่สังคมให้ความสังคมและสนอกใจที่ในการกรณีข่าวของนักร้องเสียงนุ่มที่หนุ่มกะลาแต่กับภรรยาเพนเชอรี่รวมไปถึงบุคคลที่ 3 ที่คำถูกพูดถึงเป็นที่ชาวเน็ตทัวร์ลงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ ล่าสุดในรายการเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ในรายการก็ฝากถึง ฝั่งถึงของบุคคลที่ 3 ที่โดยพี่สาวของหญิงคนสนิทของหนุ่มกะลานั้น ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าน้องสาวก็จะเลิกเหมือนกัน แต่ไม่ขอพูดอะไร และก็ยอมรับและผลที่เกิดขึ้นจากนี้ก็จาก move on และเริ่มต้นใหม่ ทางนี้พี่สาวก็ยังได้พูดถึงกระแสที่คลิปที่น้องสาวกำลังจะถูกฆ่าต่อว่าต่อข้ามนั่นเอง แต่เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณจูนนั้นก็ได้สัมภาษณ์ว่าจะคลิปดังกล่าวและกับเมื่ออีกฝ่ายกำลังจะแชะเรื่องเธอที่บุ กับลูกสาว แต่เพราะเธอนั้นก็จับว่าน้องลินลินนั้นแต่งตัวให้ขณะที่เป็นของประจำของตนเอง และพี่สาวก็บอกว่าคลิปที่อันฟอลล็อกเพลงนั้นก็รักครวนสองคนนั่นเอง ปกติก็แต่งตัวให้ลูกไลฟ์สไตล์นี้อยู่แล้ว ก็ติดโบให้ติดกิฟแบบนี้ตลอด ก็ยืนยันไม่ได้เคยเอาความรู้สึกของเด็กๆมาเล่น วันนี้ก็กระแสสังคมก็แย่พออยู่แล้ว แต่อีกฝ่ายก็ยังพูดว่าเอาเด็กๆมาล้อเล่น อยากจะให้มองว่าเขาก็มีลูกเราก็มีลูก ยืนยันน้องสาวไม่ได้มาเกี่ยวข้องในการแต่งตัวของลูกตนเองนั่นเองที่จะสื่อไปถึงให้ใคร